จเจอแล้วจ้ะแป้งที่ให้ฟินิชผิวที่เหมือนผิวไม่เคยมีปัญหาผิวมาก่อนอะ่ะแป้งที่ให้ฟินิชเหมือนแป้งเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาหลักร้อยนี่จ้ะใช้มาสักพักแล้วแป้งเจนนี่พรีเมียมชิผลิตที่เกาหลีนะคะเนื้อแป้งเขาเนี่ยจะมีความบางเบาแต่ว่าปกปิดดีนะอ่ะเดี๋ยวลองทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนโอ,โอ้อันนี้คือแตะแค่ครึ่งหน้าเท่า แป้งแค่นิดเดียวเขาปกปิดได้ดีมากแล้วฟินิชผิว่ดูบางเบามากนะทุกคนไม่ดูหนาเตอะเลยผิวก็คือแบบดูเรียบเนียนประหนึ่งว่าเราไม่เคยมีปัญหาผิวอะ่ะอันนี้คือทาเสร็จหนึ่งรอบผิวคือเนียนมาก ฉันไปแต่งนะหี้นะคะฟินิชผิวดิฉันไปแต่งหนะ้ามาครบลูกเรียบร้อยลงรองพื้นนะาเอาดีๆแต่งหนึ่งที่ชอบมากเกี่ยวกับแป้งของเขานะคะก็คือพับค่ะคือมันทําให้ยิ่งเกลี่ยแป้งได้เนียนมากตลับเขาก็สวยนะทุกคนมีกลิ่นดอกไม้อ่อนๆมันเป็นกลิ่นสารสกัดจากดอกไม้เวลาออกแดดออกไราการจงกระแจ้งคือนสวยมากฟินิชผิวคือดีมากเลิฟม,มากแล้วคุมมันดีเวลาเหงื่อออกเนี่ยผิวจะยิ่งสวยดูชมม่ำมใครผิวประมาณนี้นะคะแล้วชอบแบบงานผิว finish ผิวพ่องๆแบบนี้จัดโดนทุบเคาน์เตอร์แบนด์ในราคาหลักร้อย